นี่อีก บ่เห็น เห็นกับพี่น้อง ไทยมือไทยมือ เอาเลย เอาเลยจ้า
โอ้ยกำลัง งาม
ใบโอกค่ะพี่น้อง
นะ
ว้าว สวยมาก สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ก็จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตาม เขามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เขามารับชมค่ะ ไปเก็บเห็ดกันค่ะมื้อนี้ไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันอยู่ป่าเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง
ไปกันสิเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝนสิตกเฝ้าค่ะ เศร้าปั่นไปไล่กล้วย งัวเสีย อืม อืมยินเสียงบ่
เสียงแอดหลุดคายเห็ด <laughs> ดอกน้อยๆมันก็ยังมีอยู่ ว้างนี่ จังใดก็แม่นเห็ดเห็ด
งามคักเนาะ
อ๋ออันมันแม่งอันบิน ปัดหน้ากล้องเมื่อกี้
คันแม่นฝนบ่นั่นก็สิบ่ฟ้าวปานใดดอกโอ้ย
ถ่ายซ้ำบอก ถ่ายรูปซ้ำ
เอาไว้
นี่อะไร
เอาแล้ว ไม่ต้องค่ะ มันก็มี
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเห็น เห็นกับพี่น้อง
ตาได้ปะ มันก็อยู่ใต้ใบไม้เนาะ
แม่นแม่นมันยังน้อยอยู่ตอนนั้น
ปกไว้พี่น้องปกไว้
ต้องเฝ้าแต่พี่ข้างหลังคนไปเลย เอาตรงนี้ก่อน ถ้าต้องเฮ็ดไปซ่าๆเด้อสิเหยียบเห็ด
มา
พี่น้องเขาสิเหยียบเห็ดจ้ะ กระเป๋าเริ่มหนักเลยเด้อเห็ดเพิ่น ดอกหนักๆ
ว่ามันสองดอกเป็นดอกเดียวจ้ะ หักเปาะมันถึงมือ ขวบมาดอกไม้เลย
ตอน
ว้ายอีพ่ออีแม่ ห้าดอกค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ห้าดอกค่ะ
ทายมือทายมือ เอาเลย เอาเลยจ้ะ เสียงฟ้าห้อง
บ่มักปานใดเด้อฟ้าฮ้อง น่าจะฝนก็พอแล้วเอาเอาแต่ฝน
โอ้ย ห้องมันคือฟลอริดาเด้อทางนี้
โอ้ยอีพ่ออีแม่ฟลอริดาคันมืดจั่งซี้
ปานประเทศไทยอะโลด
เอ้ยมืดจั่งซี้อยู่อยู่ข้างนอกบ่ได้ต้องหาหม้อง cover งามบ่กำลัง งาม
ดอกหนึ่งดอก ไปซ่าเด้อสิเหยียบเห็ด
มามา
มันดีใบไม้อยู่ไหม
อุ้ยแว่นตาแว่นตา
ใบโอ๊กค่ะพี่น้อง
นะ
ว้าว สวยมาก
เชื่อก่อนมาติ
มาเก็บเทือก่อนนี่ล่ะเก็บขึ้นไปขึ้นกัน
เอาสิเก็บขึ้นไปจั่งซี้บ่มันไปเอาขึ้นลง
จ้ะเก็บขึ้นไปพุ่นเด้อพุ่นไปเริ่มต้นน้ำมันบอกไป
มันมันต้องค่อยสิไปเหยียบเห็ด
ย่านเหยียบเห็ด ยังค่ะ ว้าย แม่ เดี๋ยวหนูเอามีดอันไว้ก่อนเดี๋ยวสิอัน เสือเจ้าของ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ข้างล่างให้ผมเขาเก็บไปเลย
อืม เก็บมันขึ้นไปตั้งหน้าซะก่อน
เอาตัวนี้ไว้นี่เนาะ
อืม
ฉันก็จะเอามีดจ้ะ
มาสิอุ๊ย เอานี่ นี่ผู้เดียวเลยตนเอาไปนำมา บ่ได้อยู่ เปิดไว้เปิดไว้
แม่งันบินลัดกล้อง
แม่อยากเข้ากล้อง โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ
หลายกระโดดกระเดีย
พี่น้องเอ้ย อ้าย คือพ่อว่า
เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆพร้อมเด้อค่ะ
อืม
เนี่ยเพิ่นว่าน่ะใหญ่เต็มที่ก็ยังขนาดนี้เลยจ้ะ
กี่ เหยียบ เอานี่เอาแล้วต้องมีกันติ
เอาตรง ตรงนั้นจ้ะ นั่นเฮ็ดเป็นแล้วกันนะ หงายเฮ็ดมาข้างกล้อง เฮ็ดเป็นแล้ว
เปล่าลายตากล้องมืดนำบ่ทัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ท่านผู้ชมสิไล่ตา นั่นล่ะ
อุ้ยแมงวันตัวนี้แหม
ค่อยๆ อืม
ว่ามันยุ่งมันเป็นไง
ดอกเห็ดเปลือกมากเลย ขนาดดอกน้อยๆก็ยังไง
ไปปัดเอาอยู่เรือนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ว่า
ย้านฝนตกค่ะ
ป้าปกไว้ก่อน
อืมงามเนาะอันนี้ห้อยเตะลมกวางเตะลมบ่แม่นคนเด้อค่ะกวางโทษกวางรถ
ตกวางแล้วแทบจะขั้นตัดไปเลยลมฝนมาแล้ว
ฟ้าลงฝนตกตกกระตกงามๆเด้อฝนเอ้ย
เปิดเบิ้งมีบ่เนี่ยมังนี่
หึ
นู่นนู่นนี่
นี่เด้อ
บ่มีพื้นที่พี่
อุ๊ยมันดอกนึงมันดอกนึงบ่ได้เอาไม้เขี่ยเอาติ
นี่ข้างนี้เก็บไว้ข้างนี้ว้าวน้องจ้าเห็ดโอ้ยแมงกัดแมงลายครับพี่ฝนลงแล้วพี่ฝนลงเม็ดแล้วตกแห้งบ่เนาะสิได้แล่นเข้ารถก่อนบ่
สองดอกมันดอกเดียวมันได้เลยใส่ลมดอกง่ายเห็นบ่
อืมได้สองดอกด้วยจ้ะเป็นแฟมิลี่เลยจ้ะมืดฝนด้วยค่ะพี่น้องฝนลงเม็ด Indian Ghost Pipe.
ฝนไล่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ว้าว ฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง แมงกัด ว้าย งามคักงามคัก
ฝนก็กำลังลง ทั้งมืดพี่น้อง เห็นบ่ ตรงนั้น ค่ะ
หนักกว่าถุง ว่าเป็นถุงสิขาดอ่ะ พี่น้องพุ่นพี่ว้ายทั้งพุ่นทั้งพุ่น ไม่เที่ยวอะไรไม่เที่ยวไม่เที่ยวอะไรเที่ยวกันหน่อย โอ้ยเบิ่งขาเพิ่น ขาเห็ด ว้าว ตามไปเลย <laughs> คนเก็บเห็ดนำก้นไปเลย พี่ทั้งพี่ดอกน้อยสิเอาไว้มาเก็บอีกอยู่บ่นี่สิมาอีกอยู่เอาไว้โลด
บ่น้อยปานใดเด้บานแล้วนั่น
แม่นบ่
เห็นบ่
โอ้ย
อืม
สวยแฮง
มีดอกน้อยก็เอานี่ ถูกเผาคารวะมัน
มุมสูงค่ะมุมสูง
เจ้าใส่ก้อนทั้งเปล่าย่านฟ้า บ่มีฟ้าก็ใครอยู่ฝนซื่อบ่ย้าน
พี่น้องจ้าเห็ด เอ้าบ่แม่นหนูย่างเหยียบบ่เมื่อกี้
อือ
บ่เลยเนาะ
อืออืออือ
อุ้ยแม่นเบิดโลด นี่พี่ทางนี้ ขนาดดอกน้อยอุ้ยบ่ได้เหยียบนี่ๆๆๆๆหงาย
อะ แต่ว่าหาลางอันเคลียร์ก็บ่มี
ฝนฝนลงเม็ด
หาลางอันว่ามันแม่นก็บ่ก็บ่ได้ บ่ได้เหยียบ ได้ล่ะ
ไปทางนี้พี่ทางนี้นี่นี่ทางนี้นี่
โอ้ยเสียงฝนบ่
เสียงฝนค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วแต่อย่าฟ้าร้องเด้อจ้า
แม่นขึ้นรถเด้ โอ้ยโอ้ย ยุ่งไป โอ้ยหนาวเลย ฝนนี่ก็ได้ได้อยู่ฝนได้อยู่ตกน้ำฝน
ของหนู
ได้เหยียบก็แสดงว่าวันที่เป็นเที่ยวปีหน้าเท่านั้นแหละเด้อ
ว้าย
มันบ่เห็นค่ะ
เต็มอยู่นั่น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 
อุ้ยสี่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยแม่งกัน ว้า แม่งหลายคักแน่
เออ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 กัดคน
ผลงานค่ะพี่น้อง
เก็บมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดค่ะ
เป็น กระติกบักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง